สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะแม่น้องเอกตาก็ออกมาชมทุ่งคือเก่าล่ะพี่น้องนี่ บรรยากาศทงไฮทงหน้า พี่น้อง ท้องฟ้า กับ มีเมฆมาบังในจักหน่อยค่ะพี่น้องว่าเสพี่น้องได้ชมบรรยากาศได้ชม <laughs> ได้ชมบรรยากาศงามๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติค่ะพี่น้องมื้อนี้ มาแต่เช้าค่ะพี่น้องมื้อนี้นี่ มอเตอร์ไซค์พี่น้องอืมนี่ พอดีพระเอกใหญ่เพิ่นลืมเครื่องมือค่ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยแล่นเอาออกมาส่งค่ะพี่น้องเนี่ย อ่าพี่น้อง ทำงานแต่เช้าค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ทำงานแต่เช้าเลย เอาตัดไม้ยูคาค่ะพี่น้องไม้ยูคา บ่หลายดอกพี่น้อง แต่ก่อนก็เป็นไฮ่นาล่ะพี่น้องแถวนี้ พี่น้องชมเนาะบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา ท้องฟ้าแบบ แบบธรรมชาติค่ะพี่น้อง ฟังทางนี้ก็เป็นหน้าพ่อลุง ทางนี้มันสูงแน่พี่น้องก็เลยเพิ่นกะสิผู้ละย่ำ ฝนเล็งผู้ละพี่น้องนี่เพิ่นจังสิปักดำช่วงนี้เพราะว่ามันสูงวานบ่ได้พี่น้อง ทางนี้มันสูงค่ะหน้าพ่อลุงฟังกันคนละฟังทางค่ะพี่น้อง ส่วนขางทางไตนี่ค่ะ เป็นของ อันพ่อบ้านแม่น้องเอกต้าค่ะนี่ ฟังทางนี้คนละฟังทางค่ะพี่น้อง ทางเขาก็สะดวกสบายมีถนนคอนกรีตผ่านเขา ผ่าน แบบสะดวกสบายพี่น้องตั้งแต่สิบปีขึ้นหลังบ่เป็นจังซี่ได้พี่น้องมาหน้านี่ มาหน้านี่ถนนกะมันเป็นทาง ทางลูกลังเนาะพี่น้องเนาะ ดีขึ้นมาแน่มีทางลูกลังแต่ว่าซุมื้อนี้แห้งดีกว่าเก่าพี่น้องเพราะว่ามันเป็นถนนคอนกรีตพี่น้อง ที่ ถ่ายให้เบิ่งล่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดกำลังเฮ็ดอยู่ ถนนน่ะก็เจ้ากำลังเฮ็ดอยู่ได้ครึ่งเดียวพี่น้อง <laughs> ก็ใกล้ใกล้แล้วล่ะพี่น้องใกล้เป็นความจริงแหละมาให้มาหน้าต่อไปนี่ก็สะดวกสบาย อ่าพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียวพี่น้องลูกชายบ่ได้มาซอยเพราะว่าน้องเอกตาไปโรงเรียน มื้อนี้ จะก็แก๊กๆไปแล้วพี่น้องเอ้ยตามภาษา ฟังทางนี้หน้าพ่อลุงทางนี้ คนละฟังทางพี่น้อง ค่ะพี่น้องอันนี้กะ ฟังทางนี้หน้าพ่อลุงเพิ่นว่านเขาล่ะค่ะพี่น้องให้หมักย้ายนี่ ให้เฮือนเขาเพิ่นล่ะนี่หมักใหญ่ ทั้งพุ่นก็เป็น ผู้ล่ะพี่น้อง บรรยากาศผู้ธรรมชาติไทยพี่น้องเบิ่ง โอเคจ้ะพี่น้องเช้ามื้อนี้แม่น้องเอกตาก็มาอัปเดตบรรยากาศธรรมชาติ ทงไฮ่ทงนา สู่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณและก็สวัสดีจ้า